สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเซลล์กอล์ฟอีกเช่นเคยนะครับ ที่ All Moto Sport Kawasaki Phetchabun นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาถ่ายรีวิวนะครับสำหรับเจ้า KLX นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว KLX 230 SE Non ABS นะครับ ราคานะครับ 143,000 บาทนะครับสำหรับตัว Non ABS คันนี้กันนะครับคันนี้นะครับลูกค้าก็สั่งชุดแต่งนะครับเป็น ป้ายเบอร์นะครับ ป้ายเบอร์สีขาวนะครับ ก็ตัดกับตัวบังโคลนสีส้มนะครับ แล้วก็ชุดสีเนี่ยเป็นส้มดำก็ค่อนข้างที่จะลงตัวกัน นะครับ แล้วก็มีสั่งท่อเพิ่มเติมอีก 1 ใบนะครับ ชุดนี้นะครับเป็นชุด slip-on นะฮะยางเป็นยางเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว 230 non ABS นะครับ 143,000 บาทนะครับ ดาวน์เริ่มต้นก็ 4,300 บาทนะครับ ส่งเดือนละ 2,000 กว่าบาท คันนี้ก็จัดแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ รอ วันลูกค้ารับรถนะครับสวยงามกันเลยนะฮะ สำหรับเจ้า KLX 230 SE Non ABS นะฮะ แล้วก็มีอีกหนึ่งตัวนะครับที่เรากำลังจะ ทำนะครับ ตัวนี้ก็จัดชุดแต่งนะครับ ชุดสติกเกอร์ด้วยนะครับ ท่อเต็มใบ Pro Circuit นะครับ อุด EGR นะครับ ก็มีการแข้งใต้ท้อง นะครับสำหรับคันนี้นะฮะอันนี้ก็รอชุดสติกเกอร์อยู่นะครับ ถ้าแต่งเสร็จแล้วยังไงเนี่ยเราก็จะรีบจะส่งให้กับลูกค้านะครับ ส่วนคันนู้นนะครับ KLX 20นะครับสีเขียวเราก็เตรียมประกอบนะครับให้กับลูกค้าอยู่นะฮะ อ่ะโอเคนะครับสำหรับ KLX 230นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับก็ทักมาที่เพจนะครับ Kawasaki Phetchabun All Moto Sport นะครับหรือว่าจะแอดไลน์เซลล์กลับมาได้เลยนะครับเรามีทีมขายนะครับไว้คอยบริการ ให้กับลูกค้านะครับ นะฮะรับปรึกษานะครับการจัดไฟแนนซ์นะครับเคสเป็นแบบไหนยังไงนะครับเรายินดีให้ข้อมูล นะครับข้อมูลการจัดแต่ง ก็ปรึกษาได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเซลล์กอล์ฟก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามีรถสวยๆเดี๋ยวเรามาถ่ายรีวิวให้ชมกันอีกนะครับ